ข้าพเจ้าขอกราบบูชาคุณพระรัตนตรัย คุณบิดามารดาและคุณครูอาจารย์ วันนี้มีสาระธรรมมาเล่าสู่กันฟังเรื่องอุบาสกผู้มีบุญมาก ก่อนถึงแก่กรรมมีเทวดานำราชรถมารอรับ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อประทับอยู่ในวัดพระเชตวัน ทรงปรารภถึงธัมมิกะอุบาสก ซึ่งแปลว่าอุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรม ได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ดังต่อไปนี้ในเมืองสาวัตถีมีอุบาสกผู้ตั้งมั่นในธรรมประมาณ 500 คน บรรดาอุบาสกเหล่านั้น แต่ละคนมีอุบาสกเป็นบริวารคนละ 500 อุบาสกที่เป็นหัวหน้าแห่งอุบาสกเหล่านั้น มีบุตรชาย 7 คน ธิดา 7 คน บรรดาบุตรธิดาเหล่านั้น พวกเขาจะสลับผลัดเปลี่ยนกันถวายภัตตาหารนานาชนิด โดยแต่ละคนมีภัตเหล่านี้อย่างละที่ คือสลากยาคูสลากภัต ปักขิกภัต สังฆภัต อาคันตุกภัต เป็นต้น รวมเป็นอย่างละ 16 ที่ คือของบุตร 14 คน ของภรรยา 1 ของอุบาสก 1 อุบาสกพร้อมทั้งบุตรและภรรยา เป็นผู้มีศีล มีความยินดีในการจำแนกทานเป็นประจำ ด้วยประการดังที่กล่าวนี้ ต่อมาเมื่ออุบาสกเข้าสู่วัยชราก็ได้เกิดเจ็บป่วย เพราะอายุสังขารเสื่อมลง เขาจึงส่งคนไปสู่สำนักพระพุทธเจ้ากราบทูลว่า ข้าพระองค์ปรารถนาจะฟังธรรม ขอพระองค์ได้โปรดส่งภิกษุ 8 รูปหรือ 16 รูป ประทานแก่ข้าพระองค์เถิด พระพุทธเจ้าจึงส่งพระภิกษุทั้งหลายไปที่เรือนของอุบาสกเพื่อสาธยายธรรม โดยพระภิกษุได้ถามอุบาสกว่าจะฟังธรรมบทใด อุบาสกจึงเรียนว่าธรรมที่อยากฟังคือสติปัฏฐานสูตร ที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่ทรงละแล้ว ลำดับนั้นพระสงฆ์จึงแสดงสติปัฏฐานสูตรแก่อุบาสกและบริวาร ในขณะที่พระภิกษุกำลังแสดงธรรมอยู่นั่นเอง ได้ปรากฏมีเทวรถหรือราชรถจำนวน 6 คันประดับด้วยเครื่องอลังการทุกอย่าง เทียมด้วยม้าสินทบพันตัว ซึ่งมาจากเทวโลก 6 ชั้น เทวดาที่ยืนอยู่บนรถเหล่านั้นต่างก็เชื้อเชิญว่า ข้าพเจ้าจักนำท่านไปยังเทวโลกของข้าพเจ้า ท่านผู้เจริญขอท่านจงเกิดในที่นี้ เพื่อความยินดีในเทวโลกของข้าพเจ้าเถิด ซึ่งในที่นั้นมีเพียงอุบาสกคนเดียวเท่านั้นที่มองเห็นเทวดาและเทวรถ อุบาสกจึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงรอก่อน ท่านทั้งหลายจงรอก่อน พวกภิกษุที่กำลังเทศนาธรรม เมื่อได้ยินดังนั้นก็ต่างก็หยุดนิ่งไม่แสดงธรรมต่อ เพราะเข้าใจผิดว่าอุบาสกพูดกับพวกท่าน ลำดับนั้นบุตรและธิดาของเขาต่างคิดว่าบิดาของพวกเรา แต่ก่อนเป็นผู้ไม่อิ่มด้วยการฟังธรรม แต่บัดนี้ให้นิมนต์ภิกษุ มาให้ทำการสาธยายแล้วห้ามเสียเอง ฝ่ายพวกภิกษุได้ปรึกษากันว่าบัดนี้คงไม่เป็นโอกาสแล้วที่จะแสดงธรรม จากนั้นก็ได้ลุกจากอาสนะกลับไปยังวัด เมื่ออุบาสกกลับได้สติจึงถามลูกๆของตนว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายไปไหนเสีย พวกบุตรกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายกลับไปเสียแล้ว เพราะได้ยินพ่อพูดว่าให้หยุดก่อนให้รอก่อน อุบาสกจึงได้อธิบายแก่ลูกๆว่าตนนั้นไม่ได้พูดกับพระผู้เป็นเจ้า แต่พูดกับเทวดาที่ประดับรถ6 คันที่พักอยู่ในอากาศ เมื่อลูกๆต่างสงสัย เพราะมองไม่เห็นเทวดาที่พ่อพูดถึง อุบาสกจึงให้บุตรนำดอกไม้ที่ร้อยเป็นพวงมาให้ แล้วถามบุตรว่าเทวโลกชั้นไหนควรเป็นที่รื่นรม บุตรก็ตอบว่าภพดุสิต อันเป็นที่ประทับอยู่ของพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ ของพระพุทธมารดาและพระพุทธบิดา เป็นที่รื่นรมเจ้าพ่อ ฝ่ายพ่อจึงกล่าวว่าถ้ากระนั้น พวกเจ้าจงอธิษฐานว่า ขอพวงดอกไม้จงครองที่รถที่มาจากภพดุสิต แล้วเหวี่ยงพวงดอกไม้นี้ไปเถิด บุตรเหล่านั้นได้กระทำตามที่บิดาบอก พวงดอกไม้นั้นได้ลอยไปคล้องที่แอกรถ ซึ่งมาจากชั้นดุสิต จนทั้งหมดที่นั่งอยู่ณที่นั้น ต่างมองเห็นเหตุอัศจรรย์นั้นคือพวงดอกไม้ได้ห้อยลงในอากาศ อุบาสกถามว่าเจ้าทั้งหลายเห็นพวงดอกไม้นั้นไหม เมื่อบุตรตอบว่าเห็นเจ้าพ่อ จึงกล่าวว่าพ่อจะไปสู่ภพดุสิต พวกเจ้าอย่าวิตกเลย พวกเจ้ามีความปรารถนาจะเกิดในสำนักเช่นเดียวกับพ่อ ก็จงทำบุญทั้งหลายเถิด ในเวลาต่อมาอุบาสกผู้เป็นพ่อได้ถึงแก่กรรมลงได้อุบัติเป็นเทพบุตรดำรงอยู่บนราชรถที่มาจากภพดุสิต อัตภาพของเขาสูงประมาณ3 คาวุต ประดับด้วยเครื่องอลังการหนักได้60เล่มเกวียน มีนางอัปสร1,000เป็นบริวาร มีวิมานแก้วปรากฏแล้วแก่เขาบนเทวโลก ฝ่ายพระภิกษุเมื่อกลับมาถึงวัดแล้วก็ได้ทูลเรื่องให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ก็เทวดาประดับรถ6 คันนำมาจากเทวโลก6 ชั้น เชื้อเชิญอุบาสกนั้นแล้ว อุบาสกไม่ปรารถนาจะทำอันตรายแก่การฟังธรรม จึงกล่าวกับเทวดาเหล่านั้นว่าให้รอก่อน ไม่ใช่กล่าวกับพวกเธอ ลำดับนั้นพระภิกษุเมื่อได้ทราบว่าอุบาสกนั้นเกิดแล้วณภพดุสิต จึงกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อุบาสกนั้นมีชีวิตในโลกนี้ที่น่าชื่นชมท่ามกลางหมู่ญาติแล้ว ยังเกิดในฐานะเป็นที่น่าชื่นชมนั้นอีกหรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนั้น ภิกษุทั้งหลาย เพราะคนผู้ไม่ประมาทแล้วย่อมบันเทิงในที่ทั้งปวงทีเดียว จากนั้นได้ตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้ทำบุญไว้แล้วย่อมบันเทิงในโลกนี้ ละไปแล้วก็ย่อมบันเทิง ย่อมบันเทิงในโลกทั้งสอง เขาเห็นความบริสุทธิ์หมดจดแห่งกรรมของตนย่อมบันเทิง ย่อมรื่นเริงใจ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับเรื่อง ธัมมิกะอุบาสกหรืออุบาสกผู้ตั้งอยู่ในธรรม ซึ่งความตายจะมาถึงคนเราเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะเราจึงไม่ควรประมาท หากเราปฏิบัติตนตั้งมั่นอยู่ในทานศีลสมาธิและปัญญา ก็จะสมปรารถนาได้เช่นกันค่ะ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตการเบื้องหน้านะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาสาระในคลิปนี้ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการจัดทำคลิปในโอกาสต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ